ครับผม สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับดนครับ Yellow Sky TV นะครับ วันนี้นะครับเราไปเที่ยวกันครับ ไปเที่ยวไหนกันครับ คุณแม่ครับ
ไปสวนสัตว์สามพราน
อ่า พาตัวเล็กไปเที่ยวนะ ตอนนี้ตัวเล็กหลับอยู่ครับ
ลืมแว่น
อ่า อ่า ขับรถกำลังไปครับผมยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูครับสวนสัตว์สามพรานวันนี้เราจะไปเจอตัวอะไรบ้าง นะครับยังไงก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปไปด้วยนะครับผม ใครที่ดูอยู่นะตอนนี้ก็กด sub ฝากกด sub ด้วยนะครับผม เย้ อ้าวนี่นะครับเราก็มาถึงฟาร์มจระเข้สามพรานแล้ว เย้ตัวเล็กตื่นแล้วด้วย เย้ นะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับผมอ่าก็ไม่ได้มาเที่ยวกันนานแล้วนะครับ หลังจากโควิดก็เพิ่งมาเปิดให้ให้มีการเที่ยวนะครับ ก็โอเค ลองไปดูครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนครับ ว่าไปดูจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ที่ฟาร์มจระเข้สามพราน
Okay.
มีจระเข้ดิจะให้มีตัวเฮ่เหรอพี่
เย่ เอ้ยมันก็มี เนี่ย อยู่เนี่ย <laughs> นี่เรามาถึงกันแล้ว ฟาร์มจระเข้สามพรานนี่ลูกค้า นี่ลูก เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยถึงกันแล้วลูกนะ นู่นไปตรงนู้นไปตรงนู้นเขาบอกไปตรงนู้นแล้ว ซื้อบัตรซื้อบัตรซื้อบัตร เออสำหรับนี้นะครับ ก็คนเยอะนะครับ ฮะอะไรนะ
อ้าวบอกว่าเห็นจระเข้แล้วอยากซื้อจระเข้กลับไปให้ลูก
หือ
<laughs>
นี่นี่ นี่ดู ดู
อ๋อ
อือหือ เฮ้
ไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ
ย อะไร
คือความแบบมองไปทั่ว
อะไร
ที่นี่ที่ไหน
ไปดูจระเข้ดีกว่าไป ดูจระเข้กันเหนื่อยไหม
แป๊บนึงนะ
ฮะลูกนะ ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาก็ยังวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุด พักผ่อนนะครับ อ่า มาเที่ยวกันฟาร์มจระเข้ สามพรานนะครับสำหรับใครที่แบบไม่เคยมาก็ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ ว่ามันน่าเที่ยวแค่ไหนนะครับ มันก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็จะมีมาเป็นแบบครอบครัว ครอบครัวครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ
ไปทางไหนก่อนทางนี้เหรอ
อันนี้ก็เยอะดีเหมือนกัน อ่ะไป
อันนี้แสดงช้าง
ไอ้ลูกจระเข้ไหมลูก โอ้ โหโห ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย โอ้ยดูงงเลย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ให้ดูหน่อยดิให้มันดูหน่อย
นี่ครับ เรา มาให้อาหารจระเข้กันครับนี่ดูลูกสาวงง แม่ให้อาหารจระเข้อยู่ เห็นไหมลูก
ดูนะลูก
ไก่ปูไปแล้ว
โอ้ย
วายวายตกใจ
ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ย กินกินกินงับงับ ฮึวุบปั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 บ โอ้ให้อาหารจระเข้กันวุบวุบวุบ โอ้ย ลูกตกใจลูกตกใจ ตกใจไหมลูกดูดูดู ดูแม่ให้อุ้ยเอ้าไม่โดนมัน
เอา <laughs> ไม่โดนมัน
ต้องโดนมันด้วย นี่เอ้า
เอา <laughs>
ไม่โดนมันเลย อืมเอาแล้วมันเห็นมันเห็นงับ
เวรกรรม
งาน เฮ้ย เฮ้ยดูมองใหญ่เลย เฮ้ย อ่านี่นะครับก็ก็มารอดูการแสดงช้างกันนี่ น้องมิวสิกกำลังกินน้ำอยู่เลยดูดน้ำจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย อ่าเด็กเจ็ดเดือนนะครับ นี่ เจ็ดเดือน มารอดูช้างโชว์ช้าง ยังไม่เคยเห็นช้างเลยนี่พามาดูช้างเลย ใช่ไหมลูก อืม อืม ดูดน้ำดูดน้ำจบจวบดูดน้ำจบจวบ อืม ช้างช้างนู่นลูกช้างเห็นปะช้าง ช้างหนูมิวสิก หนูเห็นช้างมันดุกนู่น
นู่นนู่นหนูช้างนู่นนู่นช้าง ไม่ไม่ไกลๆไม่เห็น
ช้าง
ลองเอาไปทางโน้นอ่ะ
ช้าง ช้างช้าง
ช้าง
เฮ้
ช้าง
ช้างช้าง
ช้างเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ดูดู
ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกถือ ถือ
อ้าวใส่ปาก เย้ เย
เอ้ย้
เย้ งงงง
งงงง
เออ elephant elephant ช้างลูก elephant elephant ช้าง
เอเลเฟน งวงลูกงวง
อืม เย้ monkey ชะนี <laughs> แก้มเต็มจริงๆลูกสาวเนี่ย อืม
เต็มมือ
มือขาวเพราะมันเกามือบ่อยหรือเปล่า
ไป เอาเท้าลงไปในบ่อเกิดหากเกิดอันตราย
จระเข้ไร้หางเหมือนหางกุด หางตุงตุง จระเข้ไร้หางครับ
นึกถึงตุ๊กแกชนิดหนึ่งอะที่หางมันป้อมๆเลยอะ
กินเนื้อ
หางน้องมันตุ้ยนุ้ยน่ารักมากเลย <laughs> ดูเหมือนไม่ใช่จระเข้เลยอะ
จระเข้ไร้หางหางกุดกุด
หางตุ้มๆ ไป
นี่ไก่งวงชิคเก้นงวง เห็นไหม อืมโอ้ยนกยุงมีนกยุงด้วย นกยุงแผ่แม่แบ้เอ้ยแม่เบี้ยเอ้ยแผ่
หางไม่ใช่แผ่หาง
หาง ชูเห็นไหมลูก
ลำแพนหางเขาเรียกลำแพนหางน่า
ไปไงโชว์ด้วยเห็นไหมลูกเห็นไหม
สวย
เห็นไหม
นู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหม
อืม
นู่นนู่นนู่น
นั่นโอ้
เห็นไหมเห็นไหมนู่นอ่ะอันนู้นอ่ะ
เพื่อนโชว์หนึ่งรอบ โชว์เอาลิงจ่อย
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ การแสดงรายการต่อไป จะเป็นการแสดงช้างประกอบเสียง ขอเชิญทุกท่านที่สนใจไปพร้อมกันที่ลานแสดงช้างได้เลยค่ะ
หนู ลิงบ้านเราลูกเนี่ย
ลิงลิงกัง ลิงแสนดูดูดูโอ้ยดูตัวนี้ดิ
แก่แล้ว ไลออน เห็นไลออนไหมนี่นี่นี่ไลออนนี่ให้ดูไลออนเนี่ยไลออน
อ้อนสิงโต
อืมออน
สิงโตเจ้าป่า
ร้อน
ขยันเดินซะด้วย
มันร้อน
อืม
มันหิวด้วย
<laughs> มีชื่อปะวะมันมีชื่อไหม
ไลออนนะ
สิงโตไลออนไลออนมันชื่อเรียกไอไลออนนะ ไลออน อ่านี่นะครับก็กลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่เรามา สวนสัตว์ เอ่ออะไรนะฟาร์มจระเข้สามพราน นะครับ ก็สนุก แล้วก็มีภาพตื่นตาตื่นใจประมาณนึงนะครับสำหรับการการคาดความคาดหวังสำหรับมาเที่ยว สวนสัตว์ก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะใช่ไหม มันก็
ความคาดหวังของเราคือเราอยากให้น้องมิวสิกเนี่ยเขามาเปิดหูเปิดตา
อ่า
มีความตื่นตาตื่นใจกับสัตว์แปลกๆ กับอะไรที่เขาไม่เคยเจอ
อ่าไม่เคยเจอ ซึ่งตัวเล็กก็อาจจะแบบซึมซับบ้างไม่ซึมซับบ้างไม่รู้ใช่ไหมครับแต่เขาได้เห็นได้ได้ได้เคยเห็นมันก็จะมีแบบความจำเล็กๆน้อยๆที่เขาจะจะจะจำได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่รู้ ใช่
แล้วก็
ก็ต้อง
สำหรับฟาร์มจระเข้ฟาร์มจระเข้สามพรานนั้นก็ส่วนใหญ่สัตว์หลัก
พามาเรื่อย
ๆ ก็คือจระเข้แหละ
ๆเออ
ใช่ไหม
ไม่มีจระเข้
อ่ะ ใช่ เพราะว่าสัตว์อื่นๆ
<laughs>
ก็อาจจะประปรายนิดๆหน่อยๆมากกว่าไม่ได้เยอะมากนักนะครับ อาจจะมีลิงมีนกมีไก่มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีแต่ตะโขง
ใช่ไหม อ่า แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็น สิงโตเนาะ
อืม
สิงโตก็เป็นสัตว์ที่หาดูได้ไม่ง่ายนักนะครับ
ในประเทศไทย
ตามตามอ่า
จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอุทยานหรือไม่ก็สวนสัตว์เปิด
ตามสวนสัตว์ประเทศไทย ใช่อ่ายังไงก็
ประมาณนั้น
สำหรับคลิปนี้นะครับ Yellow Sky TV นะครับ ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกันทิ้งไว้ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ กับเพียงเท่านี้นะครับกับฟาร์มจระเข้และภาพสวยๆ เราจะมาตัดต่อให้ดูกันอีกทีใช่ไหม เย้ ดูดน้ำจวบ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 เลยลูกสาวจวบจวบจวบ
บ่ายสามแล้วไงมันหิวแล้ว